เทคนิคที่ได้จากครูเบิร์ตอะนะคะ ก็คือว่าครูเบิร์ตจะให้เราพูดในแบบที่เราอยากจะพูด ไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องพูดไปในทิศทางไหน แล้วก็ครูเบิร์ตก็จะคอย correct ว่าทั้งสำเนียงแล้วก็ทั้ง grammar เหมือนประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆหัวข้อที่เราจะเจอในข้อสอบ
ครูเบิร์ตจะให้เรารู้สึกถึงความเข้าใจในการถ่ายทอดในการสื่อสารที่แบบไม่ต้องท่องจำอะพูดออกมาจาก dialogue ที่เป็นตัวเอง สไตล์การพูดที่เป็นของตัวเอง
การเรียนแบบนี้มันทำให้เราอะสามารถที่จะพูดเรื่องอะไรก็ได้ คิดได้อย่าง automatic
ครูไม่ได้เน้นให้ท่องจำอะค่ะใครที่รู้สึกว่าอยากจะจำอยากจะ ใช้ memory สมองเยอะๆเนี่ย ข้ามไปได้เลยค่ะ
เทคนิคของการทำข้อสอบที่ครูเบิร์ตช่วยไกด์ๆให้อ่ะก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในแง่ของ part ฟังที่ทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากๆอะนะคะครูเบิร์ตก็จะให้ลองฟังแล้วก็จะพยายามชี้แนะที่ส่วนตัวที่คิดว่ารู้สึกว่ามันดีก็คือครูเบิร์ตบอกว่าลองดูสิโทนของการถามตอบโทนของการพูดอย่างเช่น part ของการ discuss กันนะคะครูเบิร์ตก็จะช่วยชี้แนะว่าส่วนมากแล้วอ่ะเขาอ่ะจะพูดไปในโทนเดียวตลอดไหมเป็นยังไงคิดเห็นว่ายังไงเราฟังไม่ออกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเขาพูดเหมือนเดิมแนวทางนี้มีความเห็นแบบนี้เนี่ยค่ะมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ถ้าสมมติเราจับได้อะค่ะเราก็จะทำให้เราอะสามารถทำข้อสอบได้สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในคลาสเรียนของครูเบิร์ตอะค่ะครูเบิร์ตจะไม่บอกว่าสิ่งนั้นมันผิดหรือมันถูกแต่ให้เราอะพยายามแสดงความคิดเห็นแล้วครูเบิร์ตก็จะช่วยไกด์ว่าเออมันเป็นแบบนี้ก็มีนะเขาคิดแบบนี้ก็มีนะลองใช้แบบนี้ดีกว่าไหมเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสนุกแล้วก็ มีเรื่องใหม่ๆที่เราเรียนรู้ได้ในทุกๆวันค่ะ
เบนรู้สึกได้ถึงความเป็นตัวเองที่สนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อในเวลาเรียนนะคะ สำหรับเทคนิคที่เบนใช้เนี่ย ก็จะเข้าเรียนค่ะมันเป็นคลาสสดเบนก็จะเข้าทุกครั้งค่ะสิ่งที่ได้มันก็จะได้แรงบันดาลใจแรงกระตุ้นจากเพื่อนร่วมคลาสนะคะ ครูให้แน่ๆละทั้งครูเบิร์ตแล้วก็พี่ยุ้ยแต่ว่าการที่มีเพื่อนมาช่วยกันกระตุ้นนะคะ มันก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีกำลังใจที่จะ ข้ามผ่านความยากของระดับภาษาไปได้การเรียนภาษาเหมือนทุกภาษานะคะที่เราจะต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทำซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเกิดความชำนาญเยอรมันก็เหมือนกันค่ะที่สำคัญ ต้องฝึกใช้ในชีวิตประจำวันที่ครูเบิร์ตกับพี่ยุ้ยจะพูดเสมอว่า พยายามนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันพยายาม relate กับทุกอย่างรอบตัว แล้วมันจะเกิดเป็นการ เข้าใจโดยอัตโนมัติอะค่ะ
ทุกการเริ่มต้นนะคะในการเรียนมันยากเสมอ ถ้าเราเรียนเรียนไปแล้วอ่ะเรียนค่อยๆเรียนไปพัฒนาไปได้อะค่ะ เข้าเรียนสม่ำเสมออะไรเงี้ยแล้วก็ทำการบ้านอะไรไปก็คือมันคงไม่ได้มีอะไรยากไปกว่านี้
โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าการเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นกับคนที่มีการจัดเรียงเนื้อหาที่ดีอย่างเช่นคลาสของครูเบิร์ตนะคะมีการร้อยเรียงของเนื้อหาได้ทำให้เราสามารถเรียนได้อย่างราบรื่นนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจภาษาได้ง่ายขึ้นและสิ่งที่สำคัญนะคะสำเนียงของ ครูผู้สอนก็มีส่วนอย่างมากค่ะ การที่เราได้ครูผู้สอนที่ออกเสียงเหมือน native เลยเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะทางด้านการพูดและการฟังได้อย่างดีมากๆเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังลังเลอยู่นะคะว่าแบบจะเลิกเรียนกับคุณครูเบิร์ดดีไหมนะคะก็ confirm ให้ได้เลยค่ะว่าเรื่องสำเนียงเนี่ยไม่ด้อยแน่นอนนะคะอย่างกับ native เลยถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราอาจจะต้องทำไปเพื่ออะไรนะคะก็ขอให้โฟกัสกับสิ่งนั้นไว้นะคะภาษาทุกภาษาเป็นภาษาที่ยากอยู่แล้วค่ะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วพอเราพูดได้ฟังได้นะคะดูหนังรู้เรื่องฟังเพลงออกนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
เบนมองว่าให้ไปกลับไปดูที่เป้าหมายตัวเองว่าชัดเจนแค่ไหน ตัวเป้าหมายเนี่ยจะเป็นบอกเลยจะบอกเลยว่าเราอะ จะโฟกัสได้มากน้อยหรือมีทิศทางเป็นยังไง และสำคัญคือ attitude ในการเรียนภาษา คุณต้องมองให้มันเป็นเรื่องที่สนุก มองให้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อ มันถึงจะไปต่อได้อะและยิ่งโดยเฉพาะ B1 แล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นอีก step หนึ่งที่มันต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าการท่องจำแล้วอะค่ะ ก็แนะนำนะคะ